สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับผม วันนี้มีประเด็นใหญ่ที่ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือว่า FIVB เขาได้มีการประกาศ ทั้งเรื่องของวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกรวมไปถึงโอลิมปิกเกมปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งก็ระบุเรื่องของการคัดเลือกรูปแบบการคัดเลือกของโอลิมปิกเกมที่ลอสแอนเจลิสนะฮะหรือว่า แอล เอ ที่อเมริกาออกมาเรียบร้อยนะฮะต้องบอกว่าโอลิมปิกเกมเนี่ยมันก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทาง FIVB เขาเปลี่ยนวิธีการคัดเลือกอยู่เนืองนิดนะฮะแทบจะเปลี่ยนทุกๆสมัยเลยนะนะรูปแบบการคัดเลือกมันก็ไม่เหมือนเดิมสักครั้งนะฮะไอ้รอบหลังๆเนี่ยอาจมันก็จะมี สองพันสิบสอง กับ สองพันสิบหก นะ ที่มันจะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าไอ้สองครั้งหลังเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันละสองพันยี่สิบ ก็จะคัดอีกแบบนึง สองพันยี่สิบสี่ คัดอีกแบบนึงนะฮะแล้วก็เนี่ยรอบหน้าเนี่ย สองพันยี่สิบแปด นี่ก็จะคัดอีกแบบนึงเดี๋ยวมาไล่เรียงให้ฟังกันนะฮะตั้งแต่ช่วงต้น นะฮะตั้งแต่เรื่องของชิงแชมป์โลกเลยนะครับมันก็จะโยงไปจนถึงเรื่องของโอลิมปิกเกมนะเริ่มต้นเลยก็คือทาง FIVB นะฮะเขามีการประกาศปฏิทินการแข่งขันของวอลเลย์บอลในปี สองพันยี่สิบห้า คือในอีกวาระข้างหน้านะครับผมหลังจากที่จบโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ เขาก็วางโปรแกรมนะฮะคร่าวๆของการแข่งขันออกมานะในล็อตต่อไปเนี่ยนะฮะ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบแปด เนี่ยมันก็จะมีความแปลกใหม่อยู่หลายเรื่องมากๆนะครับผมเริ่มต้นด้วยการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกจากเดิมเนี่ยศึกชิงแชมป์โลกเนี่ยจะจัดการแข่งขันทุกๆสี่ปีครั้งล่าสุดที่จัดก็คือ สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมที่ไทยเราไปเล่นที่โปแลนด์แล้วก็ที่ฮอลแลนด์แต่ว่าหลังจากนี้นะครับ FIVB เขาจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับนั่นก็คือศึกชิงแชมป์โลกเนี่ยจะกลับมาแข่งขันทุกๆสองปีโดยครั้งต่อไปที่จะแข่งก็คือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็คือจะเป็นปีที่เขาเริ่มปฏิทินฉบับใหม่เนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเพิ่มทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สามสิบสอง ทีมจากเดิม ยี่สิบสี่ เพิ่มมาเป็น สามสิบสอง แล้วก็จะ เริ่มแข่งขันทุกๆสองปีเริ่มปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะแล้วก็ไอ้ระบบการแข่งขันของศึกชิงแชมป์โลกก็แปดสายนะฮะสายละสี่ทีมอันดับหนึ่งอันดับสองแต่ละสายเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายหลังจากนั้นก็จะเป็นรอบน็อกเอาท์ซึ่งไอ้วิธีการคัดเลือกทีมที่จะเข้าไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกมันก็จะคล้ายๆกับการแข่งขันชิงแชมป์โลกเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือเจ้าภาพอ่ะก็ได้เข้าไปแข่งขันอยู่แล้วหนึ่งทีมแล้วก็จะมีแชมป์เก่านะฮะแชมป์เก่าของผู้หญิงเนี่ยก็คือเซอร์เบียใช่ไหมแล้วก็ผู้ชายก็คืออิตาลีสองทีมนี้คาดการณ์ก็คงจะไม่ต้องคัดนะก็จะได้สิทธิ์โดยอัตโนมัติในการเข้าไปแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกนะส่วนที่เหลืออีกสามสิบทีมเนี่ยก็จะมาจากทีมที่ได้แชมป์รองแชมป์แล้วก็อันดับสามนะฮะของศึกชิงแชมป์ทวีปของแต่ละทวีปนะฮะที่จะแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือ สองพันยี่สิบสาม ถ้าเกิดว่าติดหนึ่งในสามคุณก็จะได้สิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์โลกในในปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนถ้าเกิดว่าไม่ติดหนึ่งในสามนะครับอันดับต่อมาก็จะไปดูกันที่คะแนน FIVB World Ranking ทีมที่ยังไม่ได้เข้ารอบนะแล้วก็ต้องไปวัดอันดับคะแนนสะสมกันซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นที่ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปดูปีไหนนะซึ่งก็น่าจะดูในปี สองพันยี่สิบสี่ นะก็คือหลังจากจบโอลิมปิกเกมนั่นแหละนะและนี่ก็คือวิธีการคัดเลือกทีมที่เข้าไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลก สองพัน ยี่สิบห้า นะครับในอีกสองปีข้างหน้าปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหมเอออีกสองปีก็เขาก็จะได้ดูชิงแชมป์โลกแล้วนะครับไม่ต้องรอตอนแรกเนี่ยกะว่าจะรอถึง สองพันยี่สิบหก นะฮะแต่ว่ามันก็ร่นมาหนึ่งปีแต่ว่าหลังจากนี้จะได้ดูบ่อยๆแล้วพอมีการเลื่อนการแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกมาแข่งขันในปีเลขคี่เนี่ย สองพันยี่สิบห้า ตามเดิมเนี่ยศึกชิงแชมป์ทวีปของทุกๆทวีปเนี่ยเขาจะกำหนดให้แข่งขันในปีเลขคี่เหมือนกันนะครับอย่างปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหมชิงแชมป์เอเชียที่โคราชเนี่ยแล้วก็พอเขาปรับชิงโลกมาเล่นในปี สองพันยี่สิบห้า เท่ากับว่าครั้งต่อไปของศึกชิงแชมป์ทวีปเนี่ยก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบหก ไปเลยก็จะสลับกันไปชิงแชมป์โลกชิงแชมป์ทวีปชิงแชมป์โลกชิงแชมป์ทวีปสลับกันไปแบบนี้นะภายในระยะเวลาสี่ปีนี้ก่อนนะหลังจากนี้จะเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะต้องรอดูกันอย่างใกล้ชิดแต่เป็นว่าโปรแกรมการแข่งขันของศึกชิงแชมป์ทวีปก็จะไปแข่งขันในช่วงปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบแปด แทนนะครับหลังจากที่มีการปรับในเรื่องของชิงแชมป์โลกแล้วนะครับทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างโอลิมปิกเกมซึ่งเป็นหมุดหมายใหญ่ของปฏิทินของทาง FIVB ที่มีการประกาศออกมานี้นะครับผมก็ได้มีการเปิดเผยโควต้าทีมที่จะเข้าแข่งขันในศึกโอลิมปิกเกมที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่าที่ แอล เอ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายเนี่ยก็ยังมี สิบสอง ทีมเหมือนเดิมนะฮะในโอลิมปิกเกมครั้งหน้านะวิธีการคัดเลือกเนี่ยก็ถือว่ามีการเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนกัน <laughs> นะคือมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็จะไม่มีโปรแกรมการแข่งขันในรอบคัดเลือกแบบที่เราจะต้องไปคัดในช่วงเดือนสิงหากันยายนเนี้ยแต่เขาจะใช้วิธีการคัดเลือกทีมแชมป์ของศึกชิงแชมป์ทวีปทั้งหมดห้าทวีปด้วยกันยุโรปเอเชียอเมริกาเหนืออเมริกาใต้แล้วก็แอฟริกาห้าทวีปนี้นะครับทีมที่ได้แชมป์ ของศึกชิงแชมป์ทวีปคุณจะคว้าตั๋วเข้าไปเล่นในศึกโอลิมปิกเกมที่สหรัฐอเมริกาทันทีนะครับซึ่งปีที่เขาจะใช้คัดก็คือปี สองพันยี่สิบหก ชิงแชมป์เอเชียนะฮะหรือว่าชิงแชมป์ทวีปในครั้งต่อไปที่จะจัดแข่งขันไม่ใช่ครั้งนี้นะครั้งต่อไปนะเพราะฉะนั้นชิงแชมป์เอเชียครั้งหน้าเนี่ยจัดเต็มก็แน่นอนนะสำหรับแต่ละทีมนะเพราะว่าตั๋วโอลิมปิกเกมเป็นเดิมพันนะครับผมหลังจากนั้นนะครับพอได้ห้าทีมบวกเจ้าภาพหนึ่งเป็นหกทีมแล้วปีต่อมาก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ศึกชิงแชมป์โลกสองพันยี่สิบเจ็ดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมที่ได้ตั๋วไปเล่นโอลิมปิกเกมเมื่อปีสองพันยี่สิบหกนะฮะทีมอันดับหนึ่ง สอง สามคุณก็ยังได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลกสองพันยี่สิบเจ็ดแล้วก็นั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งใบเบิกทางสำคัญเหมือนกันนะครับในการที่จะลุ้นไปโอลิมปิกเกมแล้วทีเนี้ยศึกชิงแชมป์โลกก็จะคัดเอาสามทีมนะครับผมแชมป์รองแชมป์แล้วก็อันดับสามที่ยังไม่ได้แชมป์ของแต่ละทวีปได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบแปดด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้นนะครับพอจบศึกชิงแชมป์โลกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการตัดคะแนนนะว่าใครที่ยังไม่ได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายแต่มีอันดับโลกสูงที่สุดสามทีมนะก็จะได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบแปดนั่นเองนะครับเท่ากับว่าอ่ะทีมที่จะได้เข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมครั้งหน้านะสองพันยี่สิบแปดก็จะมีเจ้าภาพนะแชมป์ของแต่ละทวีปอีกห้าทีมรวมเป็นหกนะอันดับหนึ่ง สอง สามของศึกชิงแชมป์โลกสองพัน ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สาม ทีมที่มีคะแนนสะสมอันดับโลกมากที่สุด ถ้ายังไม่ได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายก็จะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นโอลิมปิกเกมครับ ซึ่งก็ถือว่ามันก็จะมาจากการแข่งขันชิงแชมป์ของแต่ละทวีปนะ รวมไปถึงศึกชิงแชมป์โลกก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ FIVB ในช่วง สี่ ปีต่อไปเนี่ยนะฮะในรูปแบบการทำงานก็ถือว่าดีที่เขาประกาศให้เราทราบเนิ่นๆนะจบคัดโอลิมปิกปีนี้เราจะได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าเราก็จะได้เตรียมตัวต่อนะครับในการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ แอล เอ นะฮะที่ร้อยเอ็ดกันต่อไปผมซึ่งเอาจริงๆแล้วพอมันมีเรื่องของการแข่งขันชิงแชมป์ทวีปเข้ามาเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เลยทำให้ศึกชิงแชมป์ทวีปของแต่ละทวีปเนี่ยมันดูมีความน่าสนใจมากขึ้นอย่างที่เราเห็นในศึกชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเอาล่าสุดเลยนะฮะ สองพันสิบเก้า ที่เราจัดแข่งขันได้เนี่ยนะฮะแต่ละทีมก็ส่งทีมสงอกสแงกมาแข่งนะครับผมจีนญี่ปุ่นนะฮะก็ส่งเด็กมาเล่นอ่ะญี่ปุ่นเนี่ยเอา ยู ยี่สิบ มาเล่นเลยนะฮะจีนเนี่ยก็เป็นชุด บี ของเขานะส่วนเกาหลีเนี่ยเขาเล่นในบ้านเขาเป็นชุดใหญ่เราชุดใหญ่อยู่แล้วมันก็เลยทำให้แบบแต่ละทีมเขาเหมือนกับไม่ให้ความสนใจกับศึกชิงแชมป์เอเชียเท่าไหร่อ่ะแต่พอปรับรูปแบบมาเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับทั้งเรื่องของการคัดทีมไปเล่นชิงแชมป์โลกนะฮะทั้งเรื่องของการคัดทีมไปเล่นโอลิมปิกเกมเนี่ยมันเลยทำให้อ่ะทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ทวีปเนี่ยมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะแต่ว่าก็ไม่รู้แล้วนะนะครับเพราะว่า เอส เอ็ม เอ็ม บริษัทผมได้หมดสัญญากับ เอ วี ซี ก็คือปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นะหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าไหนจะได้ไปก็ถือว่าเขาโชคดีแล้วกันนะฮะ <laughs> ที่เขาจะได้ทัวร์นาเมนต์ที่แบบแต่ละทีมเนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มเพื่อโควต้าไปเล่นชิงแชมป์โลกเพื่อโควต้าไปเล่นโอลิมปิกเกมนะครับในอีกสี่ปีข้างหน้านี้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกไปนะผมมองว่ามันสำคัญแล้วก็ครั้งยิ่งใหญ่อย่างมากเลยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของชิงแชมป์โลกที่จะปรับมาเล่นทุกๆสองปีนะฮะถ้าเกิดสองสมัยข้างหน้าเนี่ยโอ้โหโค้ชยุ่นได้คุมทีมไปเล่นศึกชิงแชมป์โลกเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่แบบพิเศษมากๆเลยนะสุดยอดมากๆเลย <laughs> อ่ะก็ก็รอลุ้นกันดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับทีมชายของเรานะฮะเพิ่มทีมมาเป็นสามสิบสองทีมแล้ว พูดถึงก็ยังยากอยู่นี่นะ <laughs> ยากอยู่ดียากอยู่ดีก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ